สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้ก็เอาอีกแล้วครับผม ฝนตกอีกแล้วครับ เมื่อเช้านี้รีบ วิ่งมานะครับมาดูบอนสีดูครับ โอ้ ฝนตกต้องมารีบคว่ำ กระถางคว่ำอะไรไว้เพื่อไม่ให้น้ำขังนะครับนี่ นี่เป็นบอนสีนอกตู้ของผมนะครับ แล้วก็นี่นะครับ บอนสีจากสวนบอนสีน้องเต้าหู้นะครับของพี่กุ้งนะครับส่งมา ให้เบิดชัยบอนสีนะครับได้เลี้ยงดูแลนะครับขอบคุณมากครับ นี่เป็นปราสาททองนะครับ ผมว่าน่าจะมีหัวแล้วล่ะ <laughs> พี่กุ้งส่งมาให้ <laughs> แล้วก็นี่เป็นไก่อมรินทร์ แล้วก็นี่ครับตับสุนทรภู่ครับ นางผีเสื้อสมุทรแฮะนางผีเสื้อสมิธฮึ นางผีเสื้อสมุทรฮะถูกแล้วนี่ มุกตลกคาเฟ่ <laughs> มุกตลกคาเฟ่ถ้าไม่พูดผิดไม่ตลกนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่เป็นบอนสีที่ผมเอาใส่กระถางดินเผาไว้นะครับดูครับ อ๋อ โตแล้วด้วย <laughs> เอาไว้เลี้ยงนอกตู้ก็สวยนะนี่พริกกับเกลือโอ้ใบใหม่ออกมาสวยเลยนะครับ นี่เลี้ยงนอกตู้ดูครับก้านเขาจะแข็งแรง เนี่ยครับเวลาบอนสีโดนน้ำฝนเยอะๆครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบเขาจะไหม้เหมือนโดนน้ำร้อนลวกแผลผุพองเป็นหนอง ต้องใช้โทนับนะครับไม่ใช่นะครับนั่นมันผิวหนังนะครับ <laughs> นี่ เอาวันนี้เบิดชัยบอนสีก็นี่ครับพามาดูบอนสีเนาะ ช่วงฝนตก นี่มนต์สวรรค์แอนพริกกับเกลือ <laughs> มันก็เป็นเหมือนมนต์สวรรค์นะถ้าพริกกับเกลือจะเขียวแต่นี่มันไม่เขียวนะครับ มันออกสีเปลือกมังคุดด้วย ก็มีคนทักถามมานะครับว่าเบิดชัย ทำไมช่วงนี้ไม่เห็นปล่อยบอนสีราคาเบาๆบ้างเลย คำตอบก็คือ นี่ครับ มันยังไม่ใหญ่ <laughs> ถ้ามันใหญ่ก่อนนะครับผมจะขายนะครับ เนี่ย มันยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ โอ้โอ้โอ้ดูชายชนนะครับ นี่ชายชน นะ สองต้นนี้โตไวมาก ดูชายชนต้นนี้ อาจารย์กาก โอ้ ไม่มีความเขียวเลย <laughs> มีแต่ความแดงนะครับอันนี้เป็นลูกไม้ที่เรานี่ไว้เนาะอันนี้ยังไงเนี่ยลูกจะเป็นบอนกาบหรือจะเป็นบอนใบไผ่เนี่ยลูก เอาให้แน่นะค้นพบตัวเองให้เจอนะลูก <laughs> นี่ครับกำลังโต ก็มีเริ่มกัดสีมานิดมาหน่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสักนิดนะครับเบิดชัยบอนสี จัดการแบ่งปันให้แน่นอนนะครับก็เอาไปราคาเบาๆเลยลูกไม้เนาะ นี่ครับโอ้ยวันฝนตก นี่ครับทำไมเบิดชัยช่วงนี้ไม่ค่อยมีบอนสีแบ่งปันนะครับคือมันยังเล็กยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าต้นแบบนี้เพื่อนๆพี่ๆอยากได้ไหมครับเนี่ย เนี่ยครับหลวงราชแล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้อะไรไม่รู้สวยมาก อันนี้ไม้นอกตู้นะครับ เวลาเลี้ยงนอกตู้เห็นไหมครับ ใบมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ กระจุกกระจิกนะครับ ใครอยากได้หลวงราชนะครับก็ทักมาก็ได้นะครับนี่ครับ ให้ต้นละ80 บาทนะครับนี่ หลวงราชนะครับ มีหลายต้นอยู่ เอาไปครับต้นละ80 บาทเนาะนี่ต้นใหญ่ๆนี่ต้นละ80 บาท ก็ถ้าใครไม่มีถ้าไม่มีคนอยากได้ก็เอาไว้เลี้ยงไว้แบบนี้แหละครับนะ นี่ครับ บางต้นก็สวยนะเลี้ยงนอกตู้อะ เนี่ย สวยนะครับบางต้นก็ นะเบิดชัยก็มาอัปเดตประมาณนี้แหละครับก็มาตอบคำถามนะครับว่าช่วงนี้ ไม่เห็นขายบอนสีเลยนะครับก็เนี่ยครับ มันเป็นสวนเล็กๆนะครับดูครับ มีแค่เนี้ย นั้นก็แม่พันธุ์เริ่มผ่าไว้ละมันยังไม่งอก นี่ก็เป็นตู้เทพ นี่มาดูตู้นี้อีกตู้ครับเนี่ย มันยังไม่ค่อยโตเยอะนะครับ เนี่ย <laughs> เห็นไหมมันยังไม่โต เทพอักษราก็นู่นครับกำลังงอกใบงอกอะไรมานะครับเทพอักษราก็มีติดด่างมีอะไรมาละ แล้วก็มีเนี่ยครับส่วนมากจะเป็นคุณหญิงครับคุณหญิงเยอะมาก อยากได้คุณหญิงก็ทักมานะครับให้ไป ต้นละ100แล้วกันนะครับคุณหญิงต้นละ100 บาทนะครับเอาไปเลี้ยงกันนะครับ เนี่ยครับ ชายชน ก็เหลืออยู่2ต้นนะครับ ต้นละ190 บาทนะครับชายชน เหลืออยู่2ต้นเนาะ นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย มันเหมือนหลวงราชอะ ต้นเนี่ย จะเป็น หนุมานเผาลงกานะครับ นี่ครับมันจะเป็นเปลวไฟมัน แต่บางคนก็คิดว่าเป็นหลวงราชนะ แต่ถ้าหลวงราชมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ดูครับกระดูกจะไม่เหมือนกันอันนี้หลวงราชต้นละ80นะครับเอาไปเลยครับหลวงราช ต้นละ80 บาท เนี่ยครับหลวงราชจะมีกระดูกแบบเนี้ย แต่อันนี้ดู เห็นไหม ต่างกันเลยนะ มีอยู่2ต้นนะหนุมานเผาอ่ะ เนี่ย หนุมานเผากรุงลงกามี2ต้นนะครับนี่ครับ เผาลงกา เนี่ยจะไม่เหมือนหลวงราชนะ เห็นไหมแตกต่างเลยนะครับ เผากรุงลงกา เอาไปต้นละ190 บาทแล้วกันนะครับเนาะ ใครอยากได้ก็ทักไลน์เบิดชัยมาครับเดี๋ยวขึ้นไลน์ให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไลน์ให้นะครับเอาวันนี้เบิดชัยบอนสีก็แบบนี้แหละครับเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับ ลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับสวัสดีครับ